วิธีการสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชัน Droprich ทำยังไง ไปดูกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าแอป Droprich นะขายสินค้าพวกอาหารเสริมความงามแล้วก็เครื่องสำอางนะสินค้าจะมีแค่ 3 หมวดหมู่นี้เท่านั้นนะครับ คนที่อยากสร้างรายได้แค่ลงทะเบียนนะครับเข้ามาเป็น partner กับทางบริษัท หรือว่านายหน้าช่วยขาย สินค้าที่ขายอยู่ในแอป บริษัทจะเป็นคนที่คัดสรรมานะส่วนเราเนี่ยเข้าไปช่วยทำการตลาดนะถ้ามีลูกค้าเข้ามาช้อปปิ้งสินค้า บริษัทก็จะแบ่งกำไรให้ 20-70%นะครับทีนี้วิธีการทำงานทำยังไงนะเราเนี่ยเข้าไปโปรโมทนะผ่าน Affiliate Link ของเรานะเพื่อดึงฐานลูกค้าให้เข้ามาอยู่ในแอปก่อนนะครับทางแอปก็จะมีสินค้าชุดทดลองนะครับแจกฟรีรวมถึงคูปองส่วนลดมูลค่า 300 บาทนะให้ทุกคนนะหลังจากที่ลูกค้าลงทะเบียนเข้าไปใช้งานแอปแล้วนะครับลูกค้าก็จะเห็นสินค้าต่างๆ ถูกต้องไหมรวมถึงรีวิวสินค้านะผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะที่หน้าฟีดหรือมีการแบบมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันนะเขาก็จะเห็นรีวิวรวมถึงรีวิวคนที่มีรายได้นะหรือสมาชิกที่เข้ามาช่วยโปรโมทนะมีรายได้ยังไงบ้าง ที่ลูกค้าตัดสินใจช้อปปิ้งสินค้านะทางแอปก็จะแบ่งกำไรเข้ามาให้เราเนี่ยทางลิงก์ของเรานะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถผูกบัญชีธนาคาร และก็สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้แบบเรียลไทม์วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับใครอยากมีรายได้ลองไปหาโหลดทำกันนะครับ